ตับบัวด้วย ตามมาตะกล้อง ตามมาตามมาตะกล้อง โอ้โอเคไม่จะตามมาตะกล้องตามมาตะกล้อง สวัสดีตะกล้อง ตะกล้องอยู่นี่ สวัสดีตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซแล้ว ในตอนนี้ผมก็จะมาสวนสร้างสวนต้นไม้ ตามมาตามมา ตามมา ต้นไม้ของผม ตามมา ต้นไม้ของผมครับทุกคน ต้นไม้ของผม ทุกคนดู ปลูกผักตั้งนาน เฮ้อ อยู่น้ำลวก บ้า ผมก็ได้ถ่ายคลิป แล้วผมก็ได้ถ่ายเพื่อนสีของผมด้วย ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายคลิป เราก็ได้ของกินมาเยอะแยะทุกคน ได้มาหลายๆขาดครับทุกคน สมเพชร เขาถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปเห็นว่าถ่ายคลิป